สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวกัณฐมณี Channel นะคะ วันนี้แม่ลุงก็จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูลูกเนียงผัดกะปิกุ้งสดค่ะ ลูกเนียงนะคะ หลายคนอาจจะยังไม่เคยลองเอามาผัดกะปิกุ้งสดดูนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ไม่รอช้านะคะ ไปจดสูตรและขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ วัตถุดิบหลักของเราก็จะมีลูกเนียงค่ะ วันนี้แม่ลุงไปเจอที่ตลาดนะคะ ก็เลยจะซื้อมา ทำผัดกะปิกุ้งสดค่ะ แล้วก็ตามด้วยกุ้งสดนะคะ วันนี้กุ้งสดแม่ลุงตัวเล็กหน่อยนึงนะคะ อย่าขำกันนะคะทุกคน เพราะว่าแม่ลุงซื้อมาตำกุ้งสดกินนะคะ พอดีมันเหลือพอดีค่ะ มาดูในส่วนของเครื่องปรุงนะคะ ก็จะมีกะปิ1ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำสะอาดนะคะ แล้วก็น้ำมันสำหรับผัด ซีอิ๊วขาว กระเทียมสับ น้ำตาลทรายค่ะ เรามาเตรียมทำในส่วนของลูกเนียงกันเลยนะคะ แม่ลุงก็จะแกะออกก่อนนะคะ นี่ค่ะ ด้านในเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ ตอนนี้แม่ลุงก็แกะลูกเนียงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ จากนี้นะคะก็นำลูกเนียงมาต้มก่อนนะคะ ต้มให้เขาสุกนิ่มดีเลยค่ะ ตอนนี้ลูกเนียงของเราก็สุกดีแล้วนะคะทุกคน ก็ตักขึ้นมาพักไว้เลยค่ะ แล้วก็ตักมาใส่น้ำเย็นนะคะ หรือว่าน้ำอุณหภูมิปกติค่ะ ให้เขาเย็นตัวลงก่อนนะคะ เราค่อยนำไปหั่นเป็นชิ้นนะคะ จากนี้นะคะก็นำลูกเนียงมาหั่นเป็นชิ้นค่ะ เล็กใหญ่ตามชอบเลยนะคะ เราก็เตรียมในส่วนของเม็ดลูกเนียงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปดูขั้นตอนต่อไปกันได้เลยค่ะ ต่อไปเราก็จะมาเตรียมละลายกะปินะคะ กะปินี่ก็ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ ก็ใส่น้ำสะอาดลงไปประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะนะคะ จากนี้ก็ ละลายกะปิให้ละลายดีเลยค่ะ วิธีนี้ก็จะช่วยให้เวลาเราผัดกะปิได้ ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ ก่อนที่จะเอามา ละลายเพื่อนๆสามารถนำกะปิไปย่างก่อนก็ได้นะคะหรือจะย่างหรือไม่ย่างก็ได้แต่ถ้าเรานำกะปิไปย่างก่อนจะทำให้ มีรสชาติมีความอร่อยแล้วก็มีความหอมมากยิ่งขึ้นนะคะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราไปเตรียมผัดกันเลยค่ะ ใส่เป็นน้ำมันสำหรับผัดลงไปค่ะประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมจีนสับประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ เจียวกระเทียมให้หอมดีเลยค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ต่อไปแม่ลุงก็จะใส่เป็นลูกเหนียงลงไปเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีกุ้งสดที่ตัวใหญ่ก็สามารถใส่กุ้งสดลงไปก่อนก็ได้นะคะ แต่พอดีกุ้งสดแม่ลุงตัวเล็กมาก เขาสุกง่ายอยู่แล้วก็เลยใส่ทีหลัง
ในส่วนของลูกเนียงนี่ก็เพื่อนๆต้องต้มให้สุกนิ่มดีเลยนะคะ เวลามาผัดจะได้อร่อย
ประมาณนี้นะคะ จากนี้ก็ใส่เป็นกุ้งสดลงไปเลยค่ะ ประมาณนี้นะคะ กุ้งแม่ลุงตัวเล็กมากเอามาตำส้มตำเมื่อวานนี้นะคะทุกคนแม่ลุงไม่ซื้อตัวใหญ่นะเวลาตำส้มตำเนี่ย ตัวเล็กๆจะเข้าเครื่องดี เหลือก็เลยเอามาผัดใส่ลูกเหนียงนะคะเรามาปรุงรสชาติกันเลยค่ะ ใส่กะปิที่ละลายน้ำลงไปนะคะ แล้วก็ตัดความเค็มของกะปิด้วยน้ำตาลทรายค่ะ
แล้วก็ซีอิ๊วขาวเล็กน้อยนะคะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันดีค่ะ แค่นี้ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จแล้วนะคะทุกคน ทำง่ายมากๆ ลูกเนียงนี่ใครไม่เคยกินต้องลองซื้อมาทำดูนะคะ เอามาผัดกะปินี่อร่อยมาก พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปตักเสิร์ฟกันเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ลูกเนียงผัดกะปิกุ้งสดของเรานะคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยเข้ากันดีนะคะ เพื่อนๆก็อย่าลืมมาไปทำตามกันได้นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ